Different kind, we can do anything. We could be heroes.
ฮัลโหลก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ มาแจกเกมโปร Shadow Fight 2 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ ก็เป็นเวอร์ชัน2.15.0 นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการลงนะครับ ขั้นแรกให้ทุกคนโหลดมาก่อนนะครับ โหลดเจ้าตัวเกมนี้มานะฮะ พอโหลดมาแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยกดปุ๊บ ให้กดไปที่เพิ่มเติมนะครับผม นี่ให้มันขึ้นสีเขียวแล้วกดไปที่เพิ่มเติม แล้วก็แตกไฟล์ไปที่พอกดไปแล้วนะครับ มันก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะฮะ นี่ครับมันก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ ถ้าแตกไฟล์เสร็จแล้วเนี่ย ก็ แตกไฟล์เสร็จแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับปึ๊บ แล้วก็กดเข้าไปอีกนะครับ พอกดเข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ให้ทุกคนกดติดตั้งตัวเกมไปเลยนะฮะ กดติดตั้งไปเลย ก็รอให้มันติดตั้งให้เรานะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคน กดย้อนกลับนะครับ ให้กลับมาที่หน้านี้นะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้นเจ้าตัวเกมนี้นะครับ นอกนั้นเอาไปหมดเลยนะครับ ก็กดตัดไปเลยนะครับ กดตัดเสร็จแล้วก็ให้ทุกคนเลื่อนมาทางนี้นะครับ เลื่อนให้มันมาอยู่หน้านี้แล้วกดเข้าไปที่ เก็บข้อมูลภายในนะครับ แล้วก็กดวางไปเลยนะครับผม ก็ถ้าใครขึ้นแบบผมนะก็กดนำไปใช้ทั้งหมดแล้วก็เขียนทับไปเลยนะครับ แล้วก็รอให้มันทำการวางให้เรานะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็วางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปที่ ASSEST 8 ETS นะครับผมก็ S ตัวนี้นะฮะ กดเข้าไปเลย แล้วก็ทุกคนเลื่อนหาคำว่านี่นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ PACKS เนี่ยครับ ก็ให้ทุกคนกดเปลี่ยนชื่อนะครับผม ใส่เลข1ข้างหลังไปนะครับ แล้วกดตกลง แล้วก็ให้ทุกคนกดเข้าเกมนะครับ ต้องปิดเน็ตเข้าเล่นทุกครั้งนะครับผม ก็อย่าลืมปิดเน็ตกันนะครับ แต่ผมเล่นในคอมมันเลย ปิดไม่ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะ ก็ให้มันเข้าเกมไปเลยนะครับ ก็รอให้มันเข้าเกมให้นะครับผม ก็ทำตามขั้นตอนอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับ ก็อย่าเพิ่งข้ามขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งนะครับ ไม่งั้นจะเข้าเล่นไม่ได้นะครับผม ก็ให้ทุกคนอย่าลืมปิดเน็ตกันนะ แต่ในคอมที่ผมบอกคือมันปิดไม่ได้นะครับ โอเค ก็ กดแคสนะครับผม ไม่ต้องไปกดอันนี้นะ กดแคสไปนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้ก็ให้ทุกคนกดกลับไปที่แอปเดิมนะฮะ กดกลับไปที่แอปแตกไฟล์นะครับผม เดี๋ยวผมจะขอ พับตัวนี้เก็บไปก่อนนะครับ ก็เข้าไปที่แอปแตกไฟล์เหมือนเดิมนะครับผม กดเข้าไปที่ ASset นะครับผม แล้วก็เข้าไปเปลี่ยนในตัวที่เราเปลี่ยนชื่อนะครับ ให้ลบเลข1ออกนะครับ ปุ๊บ แล้วก็กดตกลงนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเข้าเกมอีกรอบหนึ่งนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเข้าได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้จอยในการเล่นนะครับ ผมก็จะ มีเสียงจอยนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ mod ตัวนี้นะครับ นี่ครับ เป็นเวอร์ชันโปรนะครับ เงินก็ประมาณนี้นะครับ เพชรก็ประมาณนี้เลย ก็จะเป็นเลเวล 52 max นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูทางด้านอาวุธกันเลยนะครับ ทางด้านอาวุธน่าจะ เป็นพวก mod ไททันนะครับผม ก็อันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าข้างในมันเป็นยังไงนะ ก็อาจจะเข้าช้านิดนึงนะครับสำหรับการที่จะเข้าไปได้หน้าไหนสักหน้านะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นพวก อาวุธที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนอันตินะครับผม ส่วนพวกอันนี้ก็จะเป็นกงจักรนะครับผมที่เอาไว้เฟี้ยงนะ ก็ให้ทุกคนไปเลือกใช้กันดูนะครับ ก็เยอะอยู่นะ
ใช้กันได้เลยนะครับด้านหมวกนะครับหมวกก็จะเป็นประมาณนี้ไม่ได้เป็นของไททันครับก็มีเยอะอยู่นะครับก็ซื้อได้ครับนี้ก็มีเยอะอยู่นะครับเป็นตามเรื่องนะ เนี่ยผมขออนุญาตซื้อเลยนะครับก็สามารถเก็บได้นะครับเนี่ยก็รับเลยนะครับก็จะมีขึ้นมาอีกนะครับถ้าอะไรนะครับเดี๋ยวขอเป็นตัวนี้กันครับเดี๋ยวเราจะต่อกันต่อนะครับนี่เรามีของไททันครับขอซื้อเลยกันครับ โอเคก็มาเป็นเซตเรื่อยๆครับนี่เป็นไททันครับโอ้ยยังไงเราเซตให้เลยนะครับเนี่ย รับไปเรื่อยครับไม่ได้มาให้เราอีกนะครับ ก็แต่จะใช้ของขอใช้เป็นพวกเซตไททันกันครับนี่เป็นประมาณนี้เลยครับ ก็มีเยอะอยู่นะครับโอเคแล้วต่อครับ
อาวุธก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นดาบนะครับผม มีโห มีปลาฉลามด้วยนะฮะ มีปืนด้วยนะครับผม แล้วก็มีแบบมีดป่าไก่นะครับ มีเลื่อยด้วยนะครับทุกคน โอ้โห บอกเลยว่า โปรตัวนี้สุดจริงนะครับ ก็ ผมมาแจกแล้วนะครับผม เยอะอยู่นะ ก็เลือกไม่หมดเลยนะครับ ก็ มาลองเล่นกันดูเดี๋ยวมาดูทางท่าทางกันต่อนะครับ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ก็มีให้ครบเลยนะ บางอันก็ยังไม่ได้อัพนะครับ โอเค อาจจะทำมาเป็นมอดแล้วนะครับ ก็อาจจะอัพต่อไม่ได้เนาะ โอเค เอาไป ดูกันในเกมเลยละกันนะครับผม เดี๋ยวผมขอปิดเสียงเกมหน่อยนะ กลัวแบบมันจะเข้าไมค์อะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคก็มีหลายด่านให้เลือกเล่นนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นด่านนี้ละกันนะครับ ไฟไปเลยนะครับผม โอเค โอ้ยเสียงหายนะฮะ เสมหะลงคอ ก็ถ้าใครหลุดแบบผมนะ ก็ให้ทุกคนเข้าใหม่นะครับผม มันเป็นแบบนี้นะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมัน หลุดนะฮะ ออกเข้าใหม่ได้เลยนะครับ นี่ผมก็เข้ามาใหม่ละ มันเป็นปกตินะครับ โปรตัวนั้นที่ผมทำคลิปมันก็หลุดเหมือนกันนะครับ เด้งออกเหมือนกันเลย ก็ถือว่าเด้งไม่ค่อยมากนะครับ โอเค มาละ อันนี้เราก็เป็นแบบเป็นมอดนะครับ โอ้ย ดูพวก skill พวกด้านตรงนี้นะครับ คือแบบขึ้นมาเพียบเลยนะฮะ แบบขึ้นมาเยอะจัดอะ ผมลองเปิดเสียงเกมดูนะครับ ไม่รู้แบบจะดังเกินหรือเปล่านะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ยินนะ กลัวมันจะดังไป ไม่แน่มันก็ดังไปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลดเสียงเกมนิดนึงนะครับผม โอเค เอาเป็นประมาณนี้ละกันนะครับ โอ้โหแบบ ตีไม่เท่าไหร่มันก็ตายแล้วนะครับ คือแบบโคตรแรงนะครับ อาวุธของไททันนะครับ อาวุธอันนี้มันได้เปรียบด้วยนะครับ เราสามารถตีไกลได้นะครับผม โอ้โห สุดจริงครับ คือแบบ แรงสุดๆ โอเคก็ อันนี้โคตรโกงนะครับทุกคน นี่ไฟลุกทีก็ตายเลยนะครับ โอเค รอบที่6แล้วนะครับ ผมก็จะพยายามให้มันจบคลิปไวๆนะครับ ผมแทบตายนะครับ ดูดิ ตายแล้วนี่หว่า มันก็ตายเหมือนกันนะครับ แต่เราโดนตีก่อนนะฮะ ถ้าเราโดนตีหัวทีเดียวเราก็ตายนะครับผม ก็ประมาณนี้ มีด่านอื่นๆให้เลือกเล่นด้วยนะครับ นี่ ไม่ได้มีแค่ด่านเดียวนะครับ ก็ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ นี่ คือแบบด่านเยอะมากนะให้ทุกคนเลือกเล่นนะ ส่วนพวกอาวุธก็ไปเลือกใช้กันดูนะครับผม ก็ประมาณนี้เลย ส่วนคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สงสัยอะไร ติดขัดตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาตอบนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม